วันนี้มีกระด้วยนะแยะ
อย่า พอดีไปออกเรือมาแล้วเออโดนแดดเยอะ
อ๋อ
แดดแดดแดดแดง
โอเคเลยจ้ะ
Keep character
วันนี้มาร่วมงานเลโก้ วันพีด้วยเป็นแฟนวันพีเหรอคะ
เป็นแฟนวันพีซอยู่แล้วครับผมก็เอ่อเรียกว่าอะไรเป็นแฟนทั้งวันพีซทั้งเลโก้ด้วยครับผมก็ช่วงนี้ก็ต่อเลโก้บ่อยเหมือนกัน
เออ
แล้วก็เอ่อช่วงนี้อินกับวันพีซครับผมจริงๆดูมานานแล้วแหละ แล้วก็ กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าช่วงเอ่อเอ่อช่วงที่ลูฟี่ได้เกียร์ห้าเนี่ยก็เลยกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ชอบมากๆดีใจมากๆที่ได้มางานนี้ครับผมงานอยู่ที่ไอคอนสยามครับก็ถ้าใครแวะมาได้ก็แวะมาเลยครับผมเพราะว่าเดี๋ยวอ่าวันพีซจะมีซีซั่นใหม่แล้วที่
อ่า
on ที่ Netflix ครับผม
โดยปกติชอบตัวละครอะไร เจมีไนน์
ถ้าชอบจริงๆใช่ไหม
จริง
เออจริงๆอ่า
จริงๆตัวนี้ก็ชอบนะ แต่ว่าอ่าถ้าเป็น ถ้าวันพีซจริงๆเหรอผมชอบ ชอบใครดีนะผมชอบมีฮอค มีฮอคเป็นตัวที่เป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในโลก เท่ดีครับผมใช่
อืมแล้วตัวเลโก้อะคะโดยปกติเมื่อกี้เห็นบอกว่า ช่วงนี้อินกับการต่อเลโก้
ใช่ใช่ต่อมาตลอดนะผมก็ชอบมากๆแล้วก็เอ่อนี่วันนี้นี่ผมเน้น
เมื่อกี้เห็น
เน้นกัน
เดินเดินดูหลายตัวอยู่นะ
ใช่ใช่ ผมเน้นกันเอ่อเอาเลโก้ที่เป็นรถอะครับผมใช่เพราะว่าตอนนี้เก็บเป็นคอลเลกชันอยู่จะมีคอลเลกชันเอ่อ Star Wars ครับผม
อ่าอ่าอ่า
ทั้งที่ไม่เคยดูนะแต่ว่าชอบ แล้วก็เอ่อคอลเลกชันที่เป็นรถครับก็จะมีทั้ง เอฟ วัน พวกแบบแมคลาเรนพวกเอ่อ Red Bull อะไรพวกเนี้ยครับผม Ferrari
เมื่อกี้ช็อปได้เยอะไหมคะเห็นเดินอยู่หลายรอบปะ
นี่เอาไปเอาไปแล้วหกครับผมหกชิ้น <laughs>
จะมีเวลาต่อเหรอจริง
ตอนนี้ก็โอ้โห
เอาไปเยอะขนาดเพราะว่าเมื่อกี้ที่เห็นน่ะคือกล่องใหญ่
ใช่ใช่กองกองอยู่ที่คอนโดตอนนี้ก็เยอะอยู่ครับผมแต่ว่าอ่าผม
อืม
plan เอาไว้จะเอาไปใส่ที่บ้านไงตอนตอนที่บ้านมีตู้โชว์อะไรอย่างเงี้ยก็จะเอาไปใส่
อ่า
อ่าตอนนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวตอน อ่าทำบ้านเสร็จแล้วค่อยไปทำที่บ้านเพราะเดี๋ยวขนย้ายยาก
ก็คือยังไม่ต่อยังไม่ต่อเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวขนย้ายแล้วมันมันแตก <laughs> ครับผม
อ่า อ่ะฝากแฟนๆหน่อยที่เป็นแฟนวันพีซแล้วเป็นแฟนเลโก้
ครับผมเอ่อเป็นแฟน One Piece นะครับเป็นแฟนเลโก้ก็ตอนนี้นะครับที่ไอคอนสยามจะมีเอ่อเป็นงานของ One Piece แล้วก็เลโก้นะครับผมก็สามารถแวะมาได้ที่ลานข้างนอกนี่แหละครับผมแล้วก็เอ่อที่ Netflix นี่เดี๋ยวก็จะมี One Piece ซีซั่นใหม่แล้วก็สามารถไปดูกันได้นะครับผม
เออ อ่ะ ล่าสุดที่เป็นเพิ่งเป็น guest
ๆคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตพี่ fan con พี่เพิร์ธกับเซนต้า
ใช่ครับผมใช่
โอ้โห คุณฟอร์มวงกันได้เลยนะจริงๆ
ฟอร์มวงเลยเหรอ
เออคุณฟอร์มวงกันได้เลยนะ
เดี๋ยวมันจะเป็นเอ่อโชคชะตากรรมเหมือนแจสเปอร์ที่เอ่อเรียกว่าอะไรเอ่อมีงานเยอะนะแต่ว่ามีคิวไม่ค่อยมีคิวร่วมกันก็คืออ่ะมีสามคนได้แล้วอีกคนนึงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อ่ะถ้าวงเราเราคิดว่าใครคิวยาก
ใครคิวยากสุดเหรอโอ้ยเดี๋ยวนี้ฮอตกันทุกคนอะ
เจม อืม
เพิร์ธเซนต้าเดี๋ยวนี้โอ้โหถังมาก
เออ
แล้วก็มีใครนะมีผมใช่ไหมมีพร้อมมีพี่โอมมีเนี่ยมีอีกวันหนึ่งมีพี่ณนนท์มีพี่คริสด้วยก็ยากคิวยากกันทุกคนครับ
เออ
กว่าจะฟอร์มวงกันมาได้ก็ยากอยู่เพราะว่าจริงๆผมก็อยากมาสองวันแต่ว่าได้แค่วันเดียว
ไม่แต่ตอนซ้อมคือยากไหมคะเพราะว่าพอเราเล่นสดกันหมดเลยเราเรามีเวลาซ้อมด้วยเหรอคะ
อืม ซ้อมซ้อมครับซ้อมซ้อม
เออเพราะว่ายากนะเออเพราะคิวพวกคุณคือแบบ
<laughs> มีการซ้อมครับผม ใช่ ใช่ใช่แต่บางทีก็ไม่ได้ซ้อมครบทุกคนแบบไม่ได้มาด้วยกันหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าก็ก็มีวันซ้อมอยู่ครับ
เป็นเตรียมเป็นเตรียมตัวเพื่อแบบ
คอนเสิร์ตตัวเอง
หรือว่า
เตรียมตัวเพื่อคอนเสิร์ตตัวเองตอนตอนนี้เตรียมตัวขึ้นคอนเสิร์ตตัวเองครับผม
เออ
ใช่ใช่ก็เริ่มแล้วเริ่มแล้วก็เหนื่อยอยู่
จะมีเจมีนาแบนด์บนเวทีไหมคะ
เจมีไนน์แบนด์เหรอครับ
อ่า
จริงๆอะผมอะเล่นเครื่องดนตรี มาบ่อยแล้ว ปีนี้ก็เลยจะไม่เล่น
อืม
ปีนี้เลยจะไป
แล้วเขาพูดอะไรคะ
จะไปพิมพ์ดีดแทน บนเวที
อะไรนะ
อะไรนะ
จะไปพิมพ์ดีดบนเวที
พิมพ์ดีด
แล้วใช่
อ๋อมิติใหม่อะไรใหม่
<laughs> ผมพูดไปมั่วๆเออเดี๋ยว
ด้วย เนี่ยมีนายรู้ป่าวว่าพิมพ์ดีดมันมันมันเป็นยังไง
ผมกลัว นี่ไงก็เครื่องพิมพ์พิมพ์ก่อนนี่เป็นคอมไงจึ๊ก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 
อ๋อพิมพ์ดีแบบนี้เหรอ
พิมพ์ดีดกับพิมพ์คอมคนละอุ้ยเออเออทำเออเออเออก็รู้ดิเออ
เอ้ยแน่แน่นะ
แล้วจะร้องประกอบพิมพ์ดีดเหรอคะหรืออะไรป๊อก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 แล้วก็ร้องไปอย่างไง
ป๊อกป๊อกใช่ใช่ใช่ก็จะแบบพิมพ์เนื้อก่อนแล้วค่อยร้อง
อ่า
ฟึบฟึบแล้วก็ร้องอะไรอย่างงี้
กว่าจะพิมพ์เสร็จกว่าจะร้องได้เนาะเพลงนี้จะใช้เวลากี่นาทีนะคะทั้งคอนเสิร์ตเลยโอเค
ก็ใช่ ทั้งคอนเสิร์ตครับผม ใช่เพราะว่าคอนเสิร์ตมันเกี่ยวกับแบบธีมโลกอนาคตไง
อ่
อ๋อแต่เรา
เรา
า
ย้อน
เราอยาก take back ไง
อ่า
เราอยากแบบเออ back to the past ไง
<laughs>
ใช่
โอเค
ไม่ผมพูดมั่วๆครับไม่ต้อง
ๆไม่แล้วเตรียมแผนเพลงไปถึงไหนแล้วอะการเลือกเพลงต่าง
spoil
การเลือกเพลงเหรอ ตอนนี้สรุปกันหมดแล้วครับผม ก็เอ่อรอการขอลิขสิทธิ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็อ่าตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ทำเพลงใหม่อยู่ครับผม
เพราะเขาบอกว่าเจมีไนน์จะมีเพลง
จะมีเพลงใหม่
ต่างชาติหลายเพลงอยู่
ใช่ใช่ที่ผมขอไปทั้งหมดอะเอาจริงๆต่างชาติแทบหมดเลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นต่างชาติหมด
เออ
ซึ่งก็ยากอยู่ แต่ว่าก็ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มได้แล้ว เริ่มมีได้มาบ้างแล้ว แล้วก็
คือ
เอ่อเตรียมตัวกันอย่างหนักหน่วง
กลายเป็นว่าคือค่าบัตรคอนเสิร์ตค่าตัวนี้ไม่ต้องไม่ต้องเอาแล้วเพราะจ่ายค่าลิขสิทธิ์เพลง
เอาจริงๆผม give back to customer ครับผมใช่ก็คุณลูกค้าที่มาดูเอ่อคอนเสิร์ตเรานะครับก็
เอาเหรอ คืนกำไรเนาะ
เอ่อนี่แหละกำไรแน่นอน ไม่ต้องห่วง
เออ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะ ซีรีส์ก็ถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งเรื่อง
ถูกต้อง
เอ้ยโล่งอกแล้วลอยแล้ว
ฉันถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วนะคะ
เออ
ใช่
ตอนนี้ก็คือสบายตัวแล้ว
ก็เนี่ยมีคอนเสิร์ตมีอะไรนู่นนี่ก็ให้ทำอยู่เรื่อยๆครับ
อืม
ใช่แต่ช่วงนั้นก็จะหนักหน่อยเพราะว่าถ่ายเสร็จแล้วก็อ่ะบางวันต้องมีวิ่งงานบางวันก็ต้องแบบเรียกว่าอะไรถ่ายเสร็จจบตอนแบบเที่ยงคืนอย่างงี้อีกวันหนึงก็ต้องมาทำงานก่อนแล้วค่อยไปกองอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จะหนักอยู่
แต่ช่วงช่วงนี้ก็สบายขึ้น
ช่วงนี้ชิลขึ้นครับช่วงนี้ชิล
ๆมีเวลาได้ไปแบบว่าพักผ่อนหย่อนใจใ
เดี๋ยวจะไม่มีแล้วครับผมเพราะว่าเริ่มซ้อมแล้วครับ ใช่ใช่ใช่ก็อุ้ยช่วงนี้ก็มีการ ไปเรียน
อืม
มีการ ต้องลงลายมืออะไรสักนิดหน่อย ใช่ต้องมีการต้องเขียนนิดนึงมีการต้อง อะไรนิดนึง
เนี่ยพี่เขาสงสัยแล้วพอเธอบอกว่าต้องเขียน
<laughs> เออ
เขียนนะคือดูเฮ้ยสงสัยแล้วเขียนอะไร
เห็นไหมต้องเขียน
เขียนคือเขียนเพลง
คอนเสิร์ตงงสิเขียนอะไร
อ่า
ไม่บอกหรอก
เออ
มีเซอร์ไพรส์เขียนอีกเมื่อกี้เขียนมีเซอร์ไพรส์พิมพ์ดีดละ
มีเซอร์ไพรส์การเขียนกัน พิมพ์ดีดหนึ่ง
เออ
แล้วก็อีกนิดนึงก็จะเป็นการเขียน
อ่า
เออ
ใช่ใช่เป็นการคัดลายมือ อีกนิดนึงจะมีการลบนิดนึงลบ
เออ
อ่า
เออ
ลบหรือยังนะ
อ่า
อ่า
เออ
เออ <laughs> งงเด้
เอาเอาคืนธีม เอ ไอ คืนได้ป่ะพูดอะไรอย่างเอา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 ธีมเอไอคืนได้ป่ะ
ได้แต่ว่า โอ้โห พยายามหาอะไรแปลกใหม่มาครับผมก็ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มเรียนแล้วครับผมเรียนอะไรสักอย่างแต่ไม่บอกแต่ว่าเริ่มเรียน
เออ
เออ
ละเพราะว่าเป็นอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยลองมาก่อน
แต่ว่าเกี่ยวกับการทำงานนี่แหละใช่ไหม
ไม่เกี่ยวครับเป็นการเป็นการเรียนแบบมหาลัยอะไรพวกนี้
อ๋อเรื่องมหาลัย
ใช่เรียน
เออ
coding เรียนอะไรพวกนี้
เออ ไปอีกไปเนาะ
สับมาสามครั้งกับเรื่องคอนเสิร์ตฉันได้อะไรบ้าง
เออ
<laughs>
เธอให้อะไรฉันบ้าง
เอ้า
เจมอยากให้แฟนๆได้รับอะไรจากคอนเสิร์ตครั้ง
เออ
อยากให้แฟนๆได้รับอะไร
นี้
เออ
ได้รับการเรียนการเรียนรู้ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะมาสอนการพิมพ์ดีด
อ่าการเรียน อ่า
เดี๋ยวจะมาสอนการเขียนการลบแล้วก็เอ่อเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาเรียนที่ Impact Arena กัน
เออ
ว่าคุณจะได้อะไรกลับไปผมก็ไม่รับประกันว่ามันจะเป็นสิ่งที่คุณใช้ได้ในชีวิตประจำวันหรือเปล่า
อาจารย์เจมีไนน์เนาะไม่ใช่
อาจารย์จอมน
อันนี้
โทษโทษทีผมพูดมั่วซั่วแต่ผมไม่อยาก
spoil นะ
spoil เยอะไง
อ๋อเหรอ
อันนี้คือคุณ spoil ทั้งหมดที่ผ่านมาคุณพูดมั่วซั่วคุณ
อะไร
spoil ทั้งหมด
ผมไม่อ่ะเอาจริงๆว่ามันคือแผนการ
เออ
เออ
ที่แยบยล
เออ
จริงๆที่บอกว่าบอยบงบอยแบนด์นู่นไม่มีจริงๆไม่มีหรอกใช่อ่ะ มีโฟร์ทบอก
วันนั้นวันนั้น
ใช่
มีความจริงสักสิบเปอร์เซ็นต์ไหมเมื่อกี้ที่พูดมาทั้งหมด
อะไรครับ
มีความจริงแฝงอยู่ไหมคะ
มีความจริงแฝงอยู่
เออนั่นก็คือพิมพ์ดี
พิมพ์ดีนั่นเอง
เออโอ
ใช่ใช่
แฟนๆต้องไปหา
จะมี Chat จี พี ที แบบขึ้นไปในหน้าจอของเอ่อเรียกว่าอะไรของ Impact Arena แบบถามดูว่าเฮ้ยเพลงต่อไปเจมีไนน์จะร้องเพลงอะไรนะนี่เดี๋ยว
เออ
Chat จี พี ทีจะเจาะตอบมาให้
อ่า
ใช่เพราะว่านี่เกี่ยวกับ เอ ไอ ไง
เออ
เจมีไนน์ก็คนไทยเหมือนกันนะ
เอา เอาจริงๆอ่ะทุกทุกสิ่งที่ผมพูดไปมันมีความเกี่ยวข้องกับคอนเสิร์ตจริงๆแต่ว่าก็ต้องไปทำแกะเชื่อมโยงเองใช่ใช่ดาวินชีครับผมเตรียมถอดรหัส
อ่า แกะรหัสกันเองเออ เป็นแฟนคลับเจมีไนน์ไม่ง่ายเลย
ง่ายครับง่ายแค่แค่ทนกับผมให้ได้แค่นั้นก็พอ
<laughs> โอเค
อ่ะได้แฟนเป็นเลคเชอร์มาแล้วว่าสรุปครั้งนี้มีอะไร
<laughs>
spoil มาบ้างเนาะ
ครับผมเนี่ย spoil แล้วแต่ว่าลองไปแกะรหัสดูครับผม
อืมโอเคค่
ขอบคุณคร
ก่อนแฟนคลับ
ะ
ับ
ชมพี่ก่อนจะ
พี่ก่อนเลย
<laughs> ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ถ่ายรูปนะถ่ายรูปนะ
พี่เจมส์พี่ขอพาดหัวได้ไหมพาดหัววันเนี้ยมันควรพาด
พี่ต้องพาดหัวว่าอะไร
อ่าพาดหัวอ่ะ
หัวว่าอะไร
พาดหัวว่าเจมิน เอ่อเจมีไนน์ พิมพ์ดีดในคอนเสิร์ต
เออ
อะไร พาดหัวข่าวแค่นี้ เจมีไนน์ spoil คอนเสิร์ตนี่เออเจมีไนน์ spoil คอนเสิร์ต
เออต้องให้คนเข้ามาดูเนาะ
อึ้งเจมีไนน์ spoil คอนเสิร์ต
พิมพ์ดีคุณ
นี่อย่างงี้
เออ
แค่นี้แหละ เอาเดี๋ยวเขาเข้ามาเดี๋ยวเขาอึ้งเองเดี๋ยวเขาเข้ามาฟังเดี๋ยวเขาอึ้ง spoil อะไรวะ
อ้าปากค้างเลย
เออครั้งพูดอะไร ครับผม
พอเถอะ
ท่านนี้ครับ
insert เถอะขอร้อง ถือว่าขอ
การสัมภาษณ์ครั้งนี้ไม่ได้เลยจากผมเลย